สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมคนรักอิสระนะผมจะมาพูดถึงเรื่อง ไฟหัวเทียนมานะครับผมอันไหนหัวเทียนใช้ได้กับหัวเทียนใช้ไม่ได้ชอบผมชอบโดนลูกค้าเถียงคำว่า ไฟมานะช่าง หัวเทียนมันไม่เสียหรอกผมบอกให้ลูกค้าเปลี่ยนหัวเทียนบางทีลูกค้าบอกว่า ไฟมันมาหัวเทียนมันจะเสียได้ไงนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาให้พี่พิจารณากันดูว่าไอ้คำว่าไฟมาของลูกค้าเนี่ย ใครผิดใครถูก ผมแนะนำลูกค้าว่าไฟมาแต่ว่าหัวเทียนมันเสียนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูหัวเทียนแรก อ่าอันนี้หัวเทียนแรกที่ลูกค้าบอกว่าไฟมาจะลักษณะนี้ นะ มาเหมือนกันนะผมไฟมาเหมือนกันแต่ว่ามันออกมาเป็นเม็ดแปะแปะแปะไฟมาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าใส่แล้วมันสตาร์ทไม่ติดนะในลักษณะนี้คือหัวเทียนเสียนะครับผมนี่คือหัวเทียนเสีย อ่ามาดูหัวเทียนที่ไฟมาแต่ว่าหัวเทียนที่ใช้ได้นะผมอ่า หัวเทียนที่ใช้ได้จะประมาณนี้ เนี่ยนะ จะรัวอย่างนี้เลยหัวเทียนที่ใช้ได้ อ่า หัวเทียนที่ใช้ได้นะครับผมการเช็คไฟในเครื่องนี้มันจะแตกมันมันจะแตกรัวแป๊ะรัว แต่หัวเทียนที่มันเสียไฟมันมาจริงนะผมแต่ว่ามันออกเป็นเม็ดนะผมไฟมันมาจริงแต่มันออกเป็นเม็ดอย่างเงี้ยมันสตาร์ทไม่ติดนะผมอย่างนี้มันจะสตาร์ทไม่ไม่ติดนะผม ไฟมาแต่ว่ามันมาหลายรูปแบบนะผม อ่าถ้ามาอย่างเงี้ยคือหัวเทียนบอดแน่นอน ออกมาช้าเลย เนี่ยถ้าออกมาอย่างเงี้ยเป็นเม็ดแป๊ะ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 เงี้ยจุดระเบิดไม่ตรงจังหวะมันก็ไม่ติด แต่ถ้าหัวเทียนนี่มันใช้ได้นะครับผมไฟมาเหมือนกันแต่ว่ามันต้องออกในลักษณะนี้ถ้าหัวเทียนที่ใช้ได้นะผม หัวเทียนที่ใช้ได้ไฟจะออกแบบนี้นะผม เห็นไหม เอาผมเสียงมันจะรัวเลยถ้าหัวเทียนที่ใช้ได้เสียงมันจะรัวอย่างนี้เลย อ๋อฮะ มันจะออกอย่างนี้มันไม่ใช่ไม่ออกเป็นแม่แปะแปะแปะถ้าแปะแปะแปะเนี่ยคือมันหัวเทียนบอดไฟมาเหมือนกันนะครับผมไอ้คำว่าไฟมาเหมือนกันหัวเทียนมันบอดกับไม่บอดนะผมอ่า เครื่องนี้มีประโยชน์มากไม่ได้โฆษณาขายแต่อยากให้ลูกค้าบางท่านดูนะครับผมและเป็นแนวทางขอบคุณครับ